เคยรู้สึกไหมครับว่าความโกรธที่เพิ่งเกิดขึ้นเนี่ยบางทียังจัดการง่ายกว่า แต่มีไฟอีกกองหนึ่งที่มันน่ากลัวกว่านั้นเยอะเลย นั่นก็คือความโกรธเก่าที่มันยังคุกรุ่นอยู่ในใจเรานี่แหละครับ อาจจะเป็นความเจ็บจากเรื่องในอดีตคำพูดที่มันบาดลึก หรือว่าแผลในใจที่มันไม่เคยจางหายไปเลย พอภาพเหล่านั้นมันแวบเข้ามาในหัวที่ไรนะ ความทุกข์มันก็กลับมาเล่นงานเราซ้ำๆ วันนี้เราจะมาลองค้นหากุญแจดอกสำคัญ ที่จะไขเราออกจากโซ่ตรวนของอดีตกันครับ นี่เป็นคำถามที่น่าคิดมากเลยนะครับ ลองหยุดถามตัวเองดูสักแป๊บหนึ่ง ไอ้ความแค้นที่เราแบกเอาไว้ ความเจ็บใจที่เราไม่เคยลืมเนี่ย คนที่เขาเคยทำร้ายเรา ป่านนี้เขาอาจจะลืมไปแล้วด้วยซ้ำแต่เปลวไฟแห่งความทุกข์นี่สิครับ มันกลับยังลุกโชนอยู่ในใจเรา แล้วใครกันแน่ที่ร้อนรุ่มอยู่ทุกวันนี้คำตอบมันชัดมากเลยครับ ก็คือตัวเราเองนี่แหละ ภาพนี้มันบอกอะไรเราได้เยอะมากเลยนะครับ มันชี้ให้เห็นว่าจริง ๆ แล้วเนี่ย ความทุกข์ที่เราเจออยู่ทุกวันนี้ มันไม่ได้มาจากเหตุการณ์ในอดีตโดยตรงอีกต่อไปแล้ว แต่มันเกิดจากการที่เราเนี่ยแหละ ขังตัวเองไว้กับความทรงจำนั้น คนอื่นเขาอาจจะเดินหน้าไปไหนต่อไหนแล้ว แต่เรากลับสมัครใจเป็นนักโทษในเรือนจำที่เราสร้างขึ้นมาเอง จากความคิดของเรา โอเค เรามาเจาะลึกเรื่องนี้กันอีกนิดนะครับ ความจริงที่เราอาจจะต้องยอมรับก็คือ เราไม่ได้กำลังทุกข์เพราะสิ่งที่เกิดขึ้นในอดีตนะครับ แต่เรากำลังทุกข์เพราะการฉายหนังซ้ำในหัวของเราในวันนี้ต่างหาก มันคือการที่เราเลือกหยิบเอาความเจ็บปวดเก่าๆเนี่ยมาปรุงแต่งแล้วก็กลับมาทำร้ายตัวเองในปัจจุบันซ้ำไปซ้ำมา เอ้เจ้าวงจรนี้มันทำงานแบบนี้ครับ เริ่มจากสัญญา หรือภาพความทรงจำเก่าๆ มันแวบขึ้นมาในหัว จากนั้นสังขารหรือความคิดของเรานี่แหละ ตัวดีเลย รีบเข้ามาปรุงแต่งทันที เติมความโกรธ ความน้อยใจ ความแค้นเข้าไป แล้วผลลัพธ์คืออะไรครับ ก็คือเวทนา ความรู้สึกทุกข์ใจที่มันเกิดขึ้นจริงกับเรา ณ วินาทีนั้นเลย มันคือลูปการทำร้ายตัวเองแบบไม่จบไม่สิ้น โห สไลด์นี้เปรียบเทียบได้เจ็บ แต่จริงมากเลยครับ การที่เรากอดความโกรธเอาไว้เนี่ย มันก็ไม่ต่างอะไรกับการจิบยาพิษจากอดีตเข้าไปทุกวันทุกวัน แล้วก็มานั่งสงสัยว่า เอ๊ะทำไมร่างกายและจิตใจของเรามันถึงยังเจ็บป่วยไม่หายสักทีนะ ทั้งที่จริง ๆ แล้วยาถอนพิษอ่ะ มันก็อยู่ในมือของเรามาตลอด แล้วกุญแจที่ว่ามันคืออะไรกันแน่ กุญแจที่จะไขประตูห้องขังแห่งความทรงจำดอกนี้ ในทางธรรมะเราเรียกสิ่งนี้ว่าอโหสิกรรมครับ แต่เชื่อไหมครับว่าความหมายที่แท้จริงของมันอาจจะลึกซึ้งและทรงพลังกว่าที่เราเคยเข้าใจกันมาเยอะเลยคำว่าอโหสิกรรมในความหมายที่แท้จริงเนี่ยนะครับ มันไม่ใช่แค่การให้อภัย แต่มันคือการประกาศอิสรภาพให้กับตัวเอง เป็นการบอกกับใจตัวเองดัง ๆ เลยว่า กรรมเก่าที่เราเคยมีต่อกันน่ะจะไม่สามารถสร้างผลแห่งความทุกข์ในใจเราได้อีกต่อไปแล้ว มันคือการใช้ปัญญาของเราเนี่ยแหละครับ ตัดโซ่ตรวนนั้นให้มันขาดสะบั้นลง แล้วเลือกอิสรภาพให้กับตัวเอง และนี่คือจุดเปลี่ยนที่สำคัญที่สุดเลยครับ เรามักจะเข้าใจผิดกันว่าการอโหสิกรรมคือการทำเพื่อคนอื่นนะ คือการยอมยกโทษให้เขา แต่เปล่าเลย เป้าหมายที่แท้จริงและทรงพลังที่สุดของการอโหสิกรรม คือการปลดปล่อยตัวเราเองให้เป็นอิสระจากภาระและความทุกข์ที่เราแบกเอาไว้ต่างหากล่ะครับ
เอาละครับมาถึงภาคปฏิบัติกันบ้าง ขั้นตอนแรกนี้อาจจะฟังดู สวนทางกับความรู้สึกเรานิดนึงนะครับ เพราะก่อนที่เราจะให้อภัยใครได้เนี่ยเราต้องพยายามมองให้เห็นต้นตอที่ทำให้เขามาทำร้ายเราซะก่อน โดยใช้เครื่องมือที่เรียกว่า กรุณา หรือความสงสารเห็นใจเข้ามาช่วยครับ
ลองมองในมุมนี้ดูนะครับว่าคนที่เขาทำร้ายเราเนี่ยส่วนใหญ่เลยนะเขากระทำไปเพราะอวิชชาหรือความไม่รู้นั่นเอง เขาอาจจะไม่รู้ด้วยซ้ำว่าสิ่งที่ทำลงไปมันกำลังสร้างกรรมไม่ดีให้กับชีวิตตัวเองยังไง และบ่อยครั้งเลยครับ คนที่สาดความทุกข์ใส่คนอื่นได้เนี่ยก็คือคนที่ข้างในของเขากำลังทุกข์ทรมานที่สุดนั่นแหละ พอเราเริ่มเห็นความทุกข์ของเขาเมื่อไหร่ ความโกรธแค้นของเราจะค่อยๆ ถูกแทนที่ด้วยความเห็นใจครับ
และนี่อาจจะเป็นด่านที่ท้าทายที่สุดเลยก็ได้ครับ นั่นก็คือการให้อภัยตัวเอง ไม่ใช่แค่การให้อภัยการกระทำในอดีตนะครับ แต่คือการอโหสิกรรมให้กับความคิดที่มันคอยวิจารณ์ตำหนิ แล้วก็ทำร้ายตัวเราเองซ้ำแล้วซ้ำเล่าอยู่ข้างในเนี่ยแหละ
เราต้องอโหสิกรรมให้กับเสียงในหัวที่คอยบอกว่าทำไมวันนั้นถึงโง่แบบนี้นะ หรือว่าไม่น่าไปไว้ใจคนนั้นเลยพอเราให้อภัยความคิดแย่ๆพวกนี้ได้เมื่อไหร่ พลังงานชีวิตมหาศาลเลยนะครับ ที่เคยสูญเสียไปกับการโทษตัวเองเนี่ย ก็จะถูกปลดปล่อยออกมาให้เราได้ใช้สร้างสรรค์สิ่งดีๆในปัจจุบัน แล้วก็มาถึงขั้นตอนสุดท้ายแล้วครับ ซึ่งเป็นขั้นตอนของการลงมือทำจริง ๆ เมื่อใจเราพร้อมแล้วนะ ให้เราทำสิ่งที่เรียกว่า พิธีกรรมตัดขาดอย่างเด็ดเดี่ยว ในใจของเราเอง ไม่จำเป็นต้องไปเจอหน้า ไม่ต้องไปบอกใครเลยครับ แต่ทำทุกอย่างให้มันจบลงข้างในจิตใจของเราเองอย่างสมบูรณ์
เริ่มด้วยการกล่าวคำอโหสิกรรมในใจอย่างตั้งมั่นเลยครับ จากนั้นใช้เมตตาแผ่ความปรารถนาดีไปให้เขา ขอให้เขาพ้นจากความทุกข์ของเขาไป และที่สำคัญที่สุดเลยนะ คือใช้อุเบกขาวางเฉยต่อผลลัพธ์ ไม่ต้องไปคาดหวังว่าชีวิตเขาจะเป็นยังไงต่อ แค่ปล่อยให้เรื่องราวทั้งหมดมันจบลงในใจของเราอย่างแท้จริง
ลองใช้เวลาอยู่กับประโยคนี้ในใจสักครู่นะครับ กรรมใดที่เราเคยมีต่อกัน ทั้งที่ตั้งใจและไม่ตั้งใจ ขอให้อโหสิกรรมต่อกันณบัดนี้ เพื่อให้จิตของฉันเป็นอิสระ นี่คือคำประกาศอิสรภาพที่เรามอบให้กับหัวใจของตัวเราเองครับ
ทั้งหมดที่เล่ามาเนี่ย กำลังบอกเราว่าการปลดปล่อยตัวเองจากอดีต ไม่ใช่เรื่องของโชคชะตา หรือว่าการรอคอยนะครับ แต่มันคือการเลือกที่จะทำในปัจจุบัน เราสามารถเลือกได้เลยว่าจะอยู่ในคุกแห่งความทรงจำต่อไป หรือจะเลือกใช้กุญแจแห่งอโหสิกรรม ไขประตูออกมาสู่อิสรภาพ ได้ทันทีในวันนี้เลย
มาทบทวนหัวใจสำคัญของเรื่องนี้กันอีกสักครั้งนะครับ 1. ความโกรธเก่าคือคุกที่เราขังตัวเองไว้ 2. การอโหสิกรรมที่แท้จริง คือการปลดปล่อยตัวเอง ไม่ใช่เพื่อใครอื่น 3. เริ่มจากการมองให้เห็นความทุกข์ของคู่กรณีเพื่อสลายความแค้นของเรา 4. ให้อภัยความคิดที่คอยทำร้ายตัวเอง และสุดท้ายใช้พิธีกรรมง่ายๆในใจนี่แหละครับ เพื่อตัดโซ่ตรวนแห่งอดีตให้มันขาดสะบั้นลง
และสุดท้ายนี้ครับ อยากจะฝากไว้ว่า อิสรภาพจากอดีตไม่ใช่สิ่งที่ต้องรอคอยให้เกิดขึ้นในอนาคตเลย แต่มันคือการตัดสินใจที่เราทำได้เสมอ ในลมหายใจนี้เดี๋ยวนี้เลย ขอให้ทุกคนได้พบกับความสงบและเป็นอิสระจากความร้อนรุ่มของวันวานนะครับ